ย้อนสอนไปแล้วกัน คิดว่าน่าจะไปได้นะ เราเบียดเบียด <laughs> ไปทางซ้ายแล้วกัน โอเคครับผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง DGG Story อีกเช่นเคยครับ วันนี้เราก็มาอยู่เกม Euro Truck Simulator 2 กันอีกเช่นเคยนะฮะ วันนี้เราก็จะ กล่าวว่าจะไปหางานนะ วิ่งแบบระยะสั้นๆนะครับ ไม่ไกลมาก เอาประมาณสัก ไม่เกิน 200 กิโลนะครับ ประมาณนี้เนาะ เอาแบบสั้นๆเลย ซึ่งผมก็นั่งดูมาแล้วนะว่าจะเป็นภารกิจอะไรนะครับ เดี๋ยวเรามาเลือกกันเลย ซึ่งรถวันนี้ที่เราอยากจะขับก็จะเป็นตัว Renault นะครับ น่าจะอ่านถูกแล้วถ้าผิดก็ต้องขออภัยนะฮะ Renault อะไรสักอย่างนี่แหละ ก็ที่ดูไว้ก็จะเป็นภารกิจนี้ครับ ไปส่ง Tracks เนี่ยไปส่ง Tracks เนี่ยนะครับ น้ำหนักโดยรวมประมาณ 11 ตันนะครับ ที่ประเทศนอร์เวย์ระยะทางประมาณ 212 กิโลเมตร ใช้เวลาประมาณ 3 ชั่วโมง 19 นาทีนะครับ รถก็เป็น Renault T Sleeper นะครับ 380 HP 279 กิโลวัตต์ 12 สปีดนะฮะ ก็จะเลือกเป็นภารกิจนี้กันเลยนะครับ ไป โอเคครับ ตอนนี้เราก็ขึ้นมาอยู่บนรถเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็น่าจะเป็นรุ่น Renault หรือ Renault นะ ประมาณนี้นะ ถ้าอ่านผิดต้องขออภัยนะครับ โอเค มาไปส่ง Tracks เป็น ล้อตีตะขาบ ถ้าเป็นภาษาไทยนะ ที่มองแล้วก็เป็นล้อตีตะขาบ นะ โอเคครับ เดี๋ยวเราออกเดินทางกันเลยนะฮะ ไป
เริ่มต้นนำทาง
ระยะทางไม่ไกลสักเท่าไหร่นะครับ อันนี้น่าจะเป็น เหมือง นะ เป็นเหมืองขนาดใหญ่พอสมควรนะครับ เดี๋ยว ติด ใช้คำว่าติดฮะ เรา ต้องตีวงกว้างกว่านี้สักนิดหนึ่ง แค่พ้นละ นิดเดียวเขาก็ไม่ให้ผ่าน เดี๋ยวเราจะต้อง เลี้ยวขวานะเพื่อไปขึ้นถนนใหญ่นะฮะ
เตรียมเลี้ยวขวา เลี้ยวขวา
โอเคพ้นตีกว้างเลยอะ โอเคเดี๋ยวไปเรื่อยๆนะฮะ มันเป็นทางรุกรังนะฮะไปเรื่อยๆนะฮะ รถเราไม่ได้แบบไวลุยขนาดนั้น โอเคตอนนี้ระยะทางก็เลยประมาณ200กิโลนะฮะ ยังไม่ทันไปไหนเลยนะเหลือ200กิโลแล้ว เพิ่งขึ้นมาจากเมืองเมื่อกี้นี่เอง เหลือ200แล้ว เร็วมากๆ โอ้โห ค่อนข้างจะลึกพอสมควรนะครับเส้นทางเข้าเมืองนี้ น่าจะเกือบๆ30กิโลได้เลยนะ ถึงเปล่าไม่รู้แหละ โอเค ด้านหน้าก็ใกล้จะถึงถนนใหญ่แล้วนะครับ ระยะทางตอนนี้ก็เหลืออยู่ประมาณ187เดี๋ยวดูว่าเราไปถึงถนนใหญ่เนี่ยมันจะเหลือเท่าไหร่
เตรียมเลี้ยวขวา เลี้ยวขวา
โอเคจาก200นิดๆนะเหลือประมาณ180นะโอเค ก็ไม่ไกลไม่ไกลไม่ไกลจนเกินไปนะฮะก็ขับชิวๆเลยแล้วกันเนาะ โอเคครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเร่งสปีดคลิปไปอีกเช่นเคยนะครับ เพื่อความว่องไวนะ เดี๋ยวเราไปเจอกันด้านหน้าครับ ไป โอเคครับ ด้านหน้าก็ไม่รู้ว่า ติดอะไรนะ แต่ดูเหมือนจะมีการ สร้างถนนนะ แล้วก็เหมือนรถอาจจะชนกันระหว่างทางนะฮะ ตอนสวนกันเนาะ ดูจากลักษณะแล้ว คือเขาจะชนกันไงก็ไม่รู้แหละ แต่ว่า เราจะไปได้ไหมแค่นั้นเอง เพราะดูเหมือนจะเป็น รถบัสด้วยนะ ไม่แน่ใจว่ามันจะขวางถนนหรือเปล่า ช่วงเวลานี้ก็ฝนตกพอดีนะฮะ ระยะทางเหลืออีกประมาณ 73 กิโลเมตรนะฮะ เวลาอีก1ชั่วโมง 9 นาที ตอนนี้เป็นเวลา 18:51 นาทีนะ มาดูกันว่า มารอดูกันนะว่ามันจะไปได้ไหม พอดูจาก ตอนนี้คือไม่ขยับเลยนะ แล้วเราเป็นจังหวะ ช่วงขึ้นเนินพอดีนะ คลิปขึ้นไปสักนิดหนึ่ง โอเค แล้วดูดิ เราต้องมาจ้องหน้าเจ้าวัวตัวนี้เนี่ยนะ ปิดที่ปันฝนไปเลย เหมือนจะนานไปแล้วนะ มีการขยับมั้งไหมเนี่ย เพราะจะดูช้าน่ะ เราออกซ้ายไปเราก็ไปไม่รอดอะ เดี๋ยว แต่ก็ไม่แน่นะ ถ้ายอมเสี่ยง โอเค เดี๋ยวผมลองดูแล้วกันเนาะ เกือบชน ต้องเสี่ยง ไม่งั้นอยู่อย่างเงี้ยไม่ได้ไปไหนแน่นอน รถบัสจริงด้วย คือคันนี้เขาไม่ยอมไปอ่ะ คือมันต้องไปจริงๆนะเนี่ย แล้วเราย้อนสอนไปแล้วกัน คิดว่าน่าจะไปได้นะ เรา เบียด <laughs> ไปทางซ้ายแล้วกัน โอเค มิติใหม่ในการขับรถนะฮะ ย้อนสอนไปเลย เลาะๆไป ป้ายนี้รู้สึกว่า ต้องชนนะฮะ ไม่งั้นมันไปไม่ได้ ไม่งั้นมันอยู่ยาวแน่ๆ ดูจากสถานการณ์แล้ว ขณะนี้ยังรถยังไม่ขยับเลยคิดดู ไม่งั้นมันอยู่ยาว ผมมองแล้วว่าไปไหนไม่ได้แน่ๆ คือคานาดา ก็ไม่ยอมไปนะ มัน เป็น AI เนอะ มันหลบกันอีกไม่ได้ ถ้าคือรอนี่คือยาวแน่ๆ สรุป ย้อนสอนมา
เมื่อถึงวงเวียนใช้ทางออกที่สอง
ไปได้ไวกว่า ยอมอาจจะเสียรถพังสักนิดนึงนะ
ออกจากวงเวียน
แต่ยอมดีกว่า ตอนนี้เวลาก็ 1 ทุ่ม 42 นาทีนะ ระยะทางเลยประมาณ 53 กิโล กับเวลาประมาณ 49 นาที ก็แน่นอนทุกครั้งมันก็ไปถึงพอดีอยู่ดีนะ ฝนตกถนนเงาวับเลย ตกไม่ค่อยหนักสักเท่าไหร่นะ แต่เราก็ใช้ความเร็วได้ไม่มากสักเท่าไหร่นะ เดี๋ยว เวลาเบรกหรือเข้าโค้งบางทีมันหลุดนะ ถนนมันลื่นนะ เบรกแรงก็ไม่ได้ เริ่มมืดแล้วนะฮะ ชอบจริงๆอะไรบรรยากาศแบบเนี้ยช่วงเช้าๆแล้วฝนตก กับช่วงเย็นๆแล้วฝนตก คือชอบ2ช่วงเวลานี้มากเลย แดดส่องฝนตกหน่อยอากาศเย็นๆโอ้สุดยอด นะฮะ ตอนนี้เราก็เหลืออีกระยะทางอีกประมาณ18กิโลนะเหมือนฝนจะหยุดตกละ โอเค เดี๋ยว รับลมบรรยากาศเช้าๆไม่ใช่ดิ ยามเย็นนะยามเย็นยามค่ำๆ เปิดกระจกรับลมนะฟ้าหลังฝน ลิ้นพัน
เตรียมเลี้ยวขวา
ฟ้าหลังฝนสดชื่นเสมอ เหมือนเราจะถึงทางเข้าแล้วนะเนี่ย
เลี้ยวขวา
เราต้องเข้าไปประมาณ5กิโล ประมาณนั้นนะฮะ ดูจากลักษณะน่าจะเป็น เหมืองเหมือนกันนะ น่าจะเป็นเมืองเหมือนกัน ใช่จริงด้วย ถึงที่หมายโดยปลอดภัย
วิ่งตรงต่อไป
โอ้
ที่นี่คือจุดหมายของคุณ
Enter ไปเลยเดี๋ยวขอดูเลยสิ คือเดี๋ยวเราลงไปจอดด้านในแล้วกัน เนาะ เลี้ยวขวาไป ต้องไปจอดตรงไหนกันนะ โอเคเจอที่จอดละ โอเค สับสนนิดหน่อย โอเคแล้วก็มาถึงที่หมายเป็นที่เรียบร้อยนะ โอเค นี่ดูสิ เต็มจำนวนนะไม่โดนหักเลยนะครับครั้งนี้ โอเคครับก็จบกันไปแล้วนะครับวันนี้เราก็ไปส่งแทร็กมาเนาะใช้ก็เป็นรถรุ่น เรโน่ อะไรสักอย่างหนึ่งนะ น่าจะอ่านถูกแล้วแหละถ้าผิดพลาดก็ต้องขออภัยด้วยนะ สำหรับวันนี้ก็ จบภารกิจกันไปเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราดูกันว่าครั้งหน้า เราจะไป ขับรถอะไรไปส่งของที่ไหน ของนั้นเป็นอะไร นะ ครั้งหน้ากันนะครับสำหรับ ก่อนจากกันไปนะเกือบลืมเลยก่อนจากกันไปก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง DGG STORY ด้วยนะครับผมสำหรับคืนนี้ก็ ราตรีสวัสดิ์อีกเช่นเคยครับบ๊ายบาย